เท่ป่ะน้อง
เท่เท่รถพี่เหรอคะ
ไม่ใช่ <laughs> คันนี้นะครับก็ทำที่ Gazzy 4x4 ทั้งคัน ก็ตั้งแต่ wrap แม็กยางชุดแต่งวิกเตอร์ช่วงล่าง ค่อนข้างครบเลย แต่ว่าขาดไปอย่างเดียวคันนี้ ขาดชุดเบรก เดี๋ยวมาไล่เรียงนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งคันนี้ให้ฟังกันคันนี้เนี่ยเดิมเป็น Everest Next Gen
It's been a long road and here I lay it down. Oh, pass away my whole life, my whole life can pass away. I'm moving forward, ain't no way I'll turn around. Oh, pass away my whole life, my whole life can pass away. Every day you get a new beginning, you can take your past and put it all behind. New mercy to living with a purpose.
อันนี้เนี่ย wrap เป็นสติกเกอร์สี Red Candy ก็ชุดแต่งวิกเตอร์แต่งวิกเตอร์เนี่ยมีอะไรบ้าง กระจังแล้วก็มีในส่วนของเรื่อง กันชน ชายล่าง นะครับ ประมาณนี้แล้วก็คิ้วล้อนะครับคันนี้ทำหลังคาดำด้วยนะครับ แล้วในส่วนของชุดช่วงล่างเนี่ยคันนี้จัดเต็มนะครับ เพราะว่า Gazzy 4x4 ของเราเน้นช่วงล่างเป็นที่1ช่วงล่างเนี่ยเป็นของ Profender ตัวนี้เป็น T-way แบบโหลด ในชุดเนี่ยก็ประกอบไปด้วยโช้คหน้าหลัง T-way เราปีกนก8องศา แล้วก็ลูกหมากกันโคลงจัดทรงโหลดมาประมาณนิ้วหนึ่งข้างหลังใส่เป็นสปริงโหลดพร้อมถ้วย strut ปรับเกลียวด้วยนะครับ ในส่วนของเรื่องแม็กยางเนี่ย คันนี้จัดเป็น ATA 275 520 รัดเข้ากับ W2 ขอบ 20บวก18 ตัวนี้เป็น W2A นะครับ ในตัวของสีแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำเงาตัดกับสี เทาดำนะครับ ประมาณนี้ ก็หล่อสวยๆดุๆคันนี้เนี่ย องค์ประกอบมิติของตัวรถเนี่ยเข้ากันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องคิ้วล้อดำเงานะครับกันชนหน้าที่เป็นตัดดำเงา นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องล้อนะครับ ที่เป็นตัวสีดำมองรวมๆเลยเนี่ยดู สวยแล้วค่อนข้างมีเสน่ห์เด่นมากนะครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่ง ตรงนั้นเป็นท่อ HKS ปลายคู่คาร์บอนออกข้างด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะใช้รถสไตล์ไหน ไม่ว่าจะใช้รถอะไรนะครับ ก็เข้ามาปรึกษาเราได้นะครับ Gazzy 4x4 เรา ไม่ได้ทำแต่ช่วงล่าง แม็กยางรอบคัน wrap สติกเกอร์ ก็เดี๋ยวในปีนี้เราจะลุยเรื่อง wrap สติกเกอร์ แล้วก็เกี่ยวกับพวกรอบคันให้แบบเต็มที่ ผลงานเรามีมากมาย
Solo una noche.
แปลงรถแท้งแปลงเลโวนะครับ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก Ford แปลง F-150 ทำ wrap สติกเกอร์อะไรต่างๆ คือเราทำมานานแล้วนะครับ นี่พูดอะไรตอนนี้ เดี๋ยวปีนี้เราจะลุยแบบเต็มที่เลยนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่อง body part รอบคันนะครับ ฝาก Gazzy 4x4 ไว้ด้วยนะครับ สนใจแต่งรถสไตล์นี้ที่ไม่เหมือนใครเท่ๆแบบนี้ Gazzy 4x4 ขอบคุณครับ